วันนี้พาไปดูผาแดงภูสิงห์แหล่งท่องเที่ยวและมรดกธรณีสุดอันซีนของจังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ ผาแดงภูสิงห์คือแหล่งท่องเที่ยวและธรณีสันฐานสุดอันซีน ที่โดดเด่นด้วยหน้าผาสีแดงสนิมเหล็ก และริ้วรอยการกัดเซาะทางธรณีวิทยา ตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นับเป็นเส้นทางเดินป่าผจญภัยระยะสั้นประมาณ 2 กิโลเมตร ที่มีไฮไลท์ก็คือซุ้มไผ่ต้นไม้ใหญ่ การโรยตัวลงหน้าผาและจุดชมวิว 180 องศาเหนือเขื่อนลำปาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานโลกธรณีกาฬสินธุ์และได้รับคัดเลือกเป็น1ใน 5 แหล่งท่องเที่ยวผจญภัยแห่งชาติสำหรับผาแดงภูสิงห์นั้นนะคะ จะมีทางขึ้นชมทั้งหมด 3 เส้นทางที่มีบริบทแตกต่างกัน โดยชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ได้ใช้เส้นทางจากวัดพุทธาวาสภูสิงห์ไปยังผาแดงภูสิงห์ระยะทางไปกลับ 4 กิโลเมตรค่ะ เป็นเส้นทางทดลองท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเป็นเส้นทางท่องเที่ยวผจญภัยของกรมการท่องเที่ยวมากว่า 2 ปี ซึ่งก็ทำให้ผาแดงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รวมถึงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้ใครมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอยากแนะนำบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ